หยุดทุกสิ่งที่เห็นแล้วกลับมามองหยุดทุกการเคลื่อนไหวแล้วปล่อยให้ใจพาให้รับได้รวมได้เก็บความทรงจำที่มีไม่กี่ครั้ง ไม่กี่ครั้ง ก่อนจะอวสานขอเพียงให้เราเก็บเศษกาลเวลา แล้วจบเรื่องราวไว้ที่มีแสงจันทร์ตะวันโลกาและดาวแสนไกล มีเท่ากันในช่วงหนึ่งในเวลา และลับไปไม่เท่ากันทั้งหมดข้ามคืน หากพบกันในช่วงหนึ่งในเวลาจะขอ ให้อยู่ชั่วกันเหมือนกับเราได้เริ่มต้นใหม่แม้ไม่มีค่าใด เพียงแค่ได้ก้าวไปต่อจะคว้าโอกาสหากแค่แค่ทางผ่านทนได้ได้ยาวนานและที่มีเหลือจากนี้